สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณในหลายๆค่ะพี่น้อง วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ สิบเก้า ก่อนนะคะ เข้าหรือเปล่านะคะพี่น้อง วันที่ สิบเก้า นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่น ปกตินะคะสองและหนึ่งนะคะ บนมาสอง สาม แปดนะคะ พี่น้อง ล่างหนึ่ง สี่นะคะ วันนี้ สามตัวแตกนะคะ พี่น้องคะสอง สาม แปดนะคะ ล่างหนึ่ง สี่ค่ะ เข้าคู่หนึ่ง สี่นะคะหนึ่ง สี่กับสาม แปดเนาะพี่น้องเนาะ เด่น วี ไอ พี นะคะ จะให้แปดและเจ็ดนะคะ บนมา แปด แปด เก้านะคะ ล่างสอง หกค่ะพี่น้องค่ะ เข้าคู่สอง หกนะคะ แล้วก็เด่น เด่นแยกเข้าแปดนะคะ ค่ะมาต่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ ยี่สิบ กุมภานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ สิบเก้า กุมภามาคำนวณนะคะ พี่น้องค่ะ ปกติและ วี ไอ พี นะคะ ปกติ สอง สาม แปด วี ไอ พี แปด แปด เก้า นะคะ เอาสามตัวบนมานะคะ สองบวกสามบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกเก้านะคะ พี่น้องได้สามสิบแปดนะคะ สามสิบแปดลบหนึ่งเหลือสามสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบเก้านะคะ พี่น้องใจจะจับสองตัวนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าค่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้าค่ะพี่น้อง เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะ พี่น้องใจมักเจ็ดสองค่ะเจ็ดสองนะคะเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ พี่น้องเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้านะคะ พี่น้องเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะ พี่น้องใจมักแปดสอง แปดสี่นะคะแปดสามสามแปดนะคะแปดหกค่ะ แปดเก้าค่ะพี่น้อง เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะ เจมาเก้าหนึ่งค่ะ เก้าสอง เก้าสาม สามเก้านะคะ เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดเก้าค่ะพี่น้องแล้วก็เก้าสี่นะคะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะมันหลายตัวแล้วพี่น้องเนาะ เด่นปกตินะคะวันนี้อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะพี่น้อง เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่สี่และสามค่ะ เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยให้ไซง่อนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องคะ อยู่ที่แปดและเก้านะคะ สำหรับใครที่อยากได้สามตัวนะคะสูตรนี้สามารถจับสามตัวได้นะคะพี่น้อง เช่นนะคะ สาม แปด เก้า สาม เก้า เจ็ดก็แล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะตัวเด่น ตัวสามตัวหน้าคือเลขสามนะคะเลขล่างก็ เลขสองตัวก็ตามคู่นะคะหรือจะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคหมานๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ